สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับทีมงาน POSPOS จะมาสอนวิธีการใส่รูปภาพสินค้านะครับ ก็ให้มันแสดงรูปภาพที่หน้าขายสินค้าของระบบ POSPOS นะครับทำยังไงมาดูกันนะครับ ขั้นแรกเนี่ยคุณลูกค้าจะต้องเข้าไปที่ระบบหลังบ้านของ POSPOS ก่อน นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Stock นะครับ เมนู Stock นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่รูปภาพกันที่เมนูสต็อกสินค้ากันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใส่ 3 รายการนะครับ ใส่ยางลบนะครับ ใส่รูปภาพให้สินค้ายางลบตัวนี้คลิกยางลบนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของสินค้า section ที่เป็นในส่วนของภาพสินค้านะครับ ก็เลือกไฟล์นะครับ หรือลากไฟล์มาวางได้เลยนะครับ ผมก็กดเลือกไฟล์นะครับ จากนั้นผมก็จะเอา รูปยางลบมาใส่นะครับ รูปยางลบนะครับผมก็ใส่ลงไปเลย พอใส่ไปเนี่ยก็มันสามารถที่จะ crop ได้นะครับ ว่าต้องการให้มันแสดงรูปภาพ สัดส่วนอะไรยังไงนะครับ พอกะ crop เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็กดปุ่มตกลงนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ กดปุ่มบันทึกด้วยทุกครั้งนะครับ ที่มีการแก้ไขสินค้านะครับ จากนั้นผมก็จะมาใส่รูปให้ดินสอไม้นะครับผมก็เลือกไฟล์นะครับ เลือกดินสอไม้นะครับ กดตกลง กดบันทึกนะครับ อย่าลืมต้องกดบันทึกทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่กดบันทึกรูปไม่มานะครับ จากนั้นก็จะเป็นช็อกโกแลตแท่งนะครับผมก็เลือกรูปนะครับ ช็อกโกแลตแท่ง แล้วก็กดปุ่มตกลง แล้วก็บันทึกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพก็จะมาในส่วนของหน้าขายสินค้าแล้วนะครับ คุณลูกค้าก็ลองไปเลือกที่หน้าขายสินค้า นะครับผมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้รูปผมมาแล้วนะครับ ก็รายการสินค้าไหนยังไม่ได้ใส่รูป มันก็จะแสดงผลเป็นตัวหนังสือชื่อสินค้าแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ